นิยายเสียง กำเนิดใหม่เทพเชียนโอสถ ในโลกแห่งผู้ฝึกตนที่พลังและความสามารถคือทุกสิ่ง หากผู้ใดไม่อาจบ่มเพาะพลังได้ย่อมถูกตัดสินให้เป็นชนชั้นต่ำไม่ต่างจากเงามืดที่ถูกทอดทิ้งจากแสงแห่งเกียรติยศ ลู่เฉิน ชายหนุ่มธรรมดาที่เกิดมาในตระกูลชาวนาไร้ชื่อเสียง เป็นหนึ่งในผู้ที่ไม่สามารถฝึกฝนพลังปราณได้แต่เขาไม่ได้ปล่อยให้ชะตากรรมนี้บดขยี้หัวใจ ตั้งแต่เด็กลู่เฉินหลงไหลในศาสตร์แห่งโอสถเขาเชื่อว่าแม้เขาไม่อาจก้าวขึ้นเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งได้เขายังสามารถเป็นหมอยาระดับสูงที่สร้างผลกระทบต่อโลกนี้ได้เช่นกันวิถีนี้แม้จะยากลำบากและเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ลู่เฉินไม่เคยย่อท้อ บทที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของความมุ่งมั่น ในวัยเยาว์ลู่เฉินเฝ้าดูหมอยาผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านที่สามารถรักษาผู้คนจากโรคร้ายยอและอาการบาดเจ็บได้อย่างมหัศจรรย์ด้วยสมุนไพรและสูตรโอสถที่ซับซ้อนนั่นเป็นแรงบันดาลใจที่จุดประกายความฝันของเขาแม้ว่าผู้เฒ่าจะเตือนว่าการเดินทางสายนี้ต้องการพรสวรรค์และความอดทนแต่ลู่เฉินยังคงมุ่งมั่น เขาเริ่มศึกษาพืชสมุนไพรตั้งแต่พื้นฐานทดลองผสมยาเล็กๆน้อยๆแม้ในครั้งแรกเขาจะล้มเหลวผลิตยาที่เป็นพิษแทนที่จะรักษาแต่ความล้มเหลวไม่เคยหยุดยั้งเขา ในช่วงเวลานั้นลู่เฉินยังได้เรียนรู้จากตำราที่ถูกทิ้งร้างในหอสมุดเล็กๆของหมู่บ้านเขาได้พบสูตรโอสถพื้นฐานที่ไม่มีใครสนใจและทดลองปรับปรุงแม้ว่าผลลัพธ์จะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่เขาก็ได้เรียนรู้ว่าความเข้าใจในธรรมชาติของสมุนไพรเป็นหัวใจสำคัญ บทที่สองโอกาสที่เปลี่ยนชีวิต เมื่อเขาอายุ สิบแปด ปีโอกาสสำคัญมาถึงเมื่อคณะหมอยาระดับสูงเดินทางผ่านหมู่บ้านเพื่อค้นหาศิษย์ลู่เฉินนำโอสถที่เขาผลิตเองไปแสดงต่อพวกเขาแม้ว่าจะถูกหัวเราะเยาะจากผู้คนในหมู่บ้านว่าคนไร้พลังอย่างเจ้าฝันไปเถิดแต่ลู่เฉินก็ไม่หวั่นไหว โชคชะตาเหมือนจะเข้าข้างเมื่อผู้นำคณะนั้นสังเกตเห็นศักยภาพในความมุ่งมั่นและความละเอียดอ่อนของลู่เฉินเขาได้รับโอกาสเข้าเรียนในสำนักโอสถหลวงแม้ต้องเริ่มจากการทำความสะอาดและเก็บสมุนไพรเขากลับใช้เวลาทุกวินาทีศึกษาและสังเกตกระบวนการของผู้บ่มเพาะโอสถ ในช่วงแรกลู่เฉินถูกมอบหมายให้จัดการกับสมุนไพรที่ถูกทิ้งเนื่องจากคุณภาพต่ำแต่เขากลับมองเห็นความเป็นไปได้ในการใช้สมุนไพรเหล่านี้และเริ่มพัฒนาสูตรโอสถจากวัสดุที่ถูกมองข้ามทำให้เขาได้รับการยอมรับจากอาจารย์คนหนึ่งในสำนัก บทที่สามเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ในสำนักโอสถหลวงลู่เฉินต้องเผชิญกับความท้าทายที่หนักหน่วง ทั้งการดูถูกจากศิษย์ที่มีพรสวรรค์เหนือกว่าและความลำบากในการหาทรัพยากรสำหรับการทดลองแม้จะล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนแต่เขาได้ค้นพบว่าเขามีความสามารถพิเศษ ในการเข้าใจธรรมชาติของสมุนไพรซึ่งช่วยให้เขาสามารถปรับปรุงสูตรโอสถให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วันหนึ่งขณะที่เขากำลังรวบรวมสมุนไพรในป่าลู่เฉินพบกับร่างโบราณที่ถูกทิ้งไว้ ในถ้ำร่างนั้นมอบคัมภีร์โอสถสวรรค์ให้เขาคัมภีร์นี้ไม่เพียงบรรจุสูตรโอสถที่ล้ำค่าแต่ยังเปิดเผยความลับของวิถีแห่งหมอยาระดับเทพ นอกจากนี้ลู่เฉินยังได้ค้นพบสมุนไพรหายากในป่าซึ่งช่วยให้เขาสามารถทดลองสูตรโอสถใหม่ๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจแม้ต้องเสี่ยงชีวิตจากสัตว์อสูรที่คุ้มครองสมุนไพรเหล่านั้นแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ บทที่สี่ การก้าวขึ้นเป็นเทพเชียนโอสถ ด้วยความรู้ในคัมภีร์และความมุ่งมั่นที่ไม่เคยดับลู่เฉิน เริ่มสร้างโอสถที่ไม่เคยมีใครในสำนักทำได้แม้แต่ศิษย์ชั้นสูง ยังต้องยอมรับความสามารถของเขาจากโอสถที่รักษาโรคพื้นฐานเขาพัฒนาไปสู่โอสถที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิต และแม้กระทั่งเสริมพลังให้กับผู้ฝึกตนได้ ในพิธีทดสอบโอสถประจำปีของสำนักลู่เฉิน ได้นำเสนอ โอสถคืนวิญญาณ ซึ่งไม่เพียงรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสได้ทันทีแต่ยังช่วยฟื้นฟูพลังปราณในเวลาอันสั้นการค้นพบนี้ทำให้เขาได้รับการยกย่องจากปรมาจารย์ในสำนัก ชื่อเสียงของลู่เฉินขจรขยายไปทั่วเขากลายเป็นผู้ที่แม้แต่นักปราชญ์และปรมาจารย์ผู้ฝึกตน ยังต้องพึ่งพาเขาไม่ได้เป็นเพียงหมอยาแต่เป็นผู้กำหนดชะตาของผู้ฝึกตนมากมาย ลู่เฉินยังเริ่มสอนวิชาโอสถให้กับผู้ที่ถูกมองข้ามเหมือนเขาในอดีตเขาเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพหากได้รับโอกาสและการชี้นำที่ถูกต้อง บทที่ห้า สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ลู่เฉินได้รับการยอมรับในฐานะปรมาจารย์โอสถแห่งสำนักเส้นทางของเขาก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น วันหนึ่งข่าวลือเกี่ยวกับสมุนไพรวิญญาณนิรันดร์ซึ่งเป็นสมุนไพรในตำนานที่สามารถสร้างโอสถที่เพิ่มอายุขัยหลายร้อยปีเริ่มแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน ลู่เฉินตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาสมุนไพรในตำนานนี้ระหว่างทางเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับสัตว์อสูรทรงพลังการปะทะกับหมอยาคู่แข่งและการหลบหนีจากกลุ่มนักล่าที่ต้องการหัวของเขาแต่ทุกการท้าทายกลับทำให้เขาได้ค้นพบศักยภาพในตัวเองมากขึ้น ในระหว่างการเดินทางเขาได้พบกับหานเยเว่หญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ในการควบคุมพลังวิญญาณทั้งสองร่วมมือกันเพื่อค้นหาเบาะแสของสมุนไพรวิญญาณนิรันดร์ซึ่งต้องผ่านบททดสอบ ในดินแดนต้องห้ามที่เต็มไปด้วยกับดักและพลังปราณลึกลับ บทที่หก การเผชิญหน้ากับโชคชะตา ในที่สุดลู่เฉินและหานเยเว่ก็มาถึงใจกลางของดินแดนต้องห้ามพวกเขาพบกับต้นวิญญาณนิรันดร์ซึ่งแผ่พลังปราณบริสุทธิ์ไปทั่วบริเวณทว่าสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือต้นวิญญาณนิรันดร์นี้ถูกปกป้องโดยสัตว์อสูรระดับเทพเจ้ามังกรอสนีครามที่ดุร้ายและทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ลู่เฉินและหานเยเว่รู้ว่าการเผชิญหน้ากับมังกรอสนีครามโดยตรงอาจหมายถึงจุดจบของพวกเขาแต่ทั้งคู่ตัดสินใจร่วมมือกันด้วยแผนการที่รัดกุมหานเยเว่ใช้พลังวิญญาณในการสร้างม่านพลังป้องกันและลวงตาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของมังกรขณะที่ลู่เฉินอาศัยความรู้ด้านสมุนไพรและพิษที่เขาเชี่ยวชาญเพื่อเตรียมโอสถพิเศษที่สามารถทำให้มังกรอ่อนแอลงได้ชั่วคราว เมื่อแผนเริ่มต้นมังกรอัศนีครามคำรามก้องฟ้ามันปล่อยสายฟ้าที่ทำลายทุกสิ่ง ในเส้นทางลู่เฉินและหานเยเว่ต้องหลบหลีกอย่างระมัดระวังท่ามกลางแรงกดดันและความตึงเครียดลู่เฉินนอสามารถขว้างโอสถพิเศษเข้าใส่มังกรได้สำเร็จสารพิษในโอสถทำให้มังกรอ่อนแรงลงพอที่จะเปิดโอกาส ให้ทั้งสองเข้าใกล้ต้นวิญญาณนิรันดร์